สวัสดีค่ะ รายงานจากวังกระโจม อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ นี่คือแปลงสาธิตหรือแปลงออฟฟิศของเราค่ะ ตรงที่เรามองเห็นเป็นเฟสหนึ่งนะคะ เรากำลังปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการรดน้ำทานตะวันและผักที่เราปลูกไว้ค่ะ เฟสสองเราได้เปิดการขายแล้วนะคะ ขณะนี้ว่างเพียงไม่กี่แปลงแล้วค่ะ ที่ดินในโครงการวังกระโจมนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ค่ะ โดยเราแบ่งเป็น สาม เฟสค่ะ เฟสหนึ่งหมดแล้ว เฟสสอง ใกล้หมดแล้วเหมือนกันค่ะ เฟสสามจะเปิดหลังปีใหม่นะคะ นี่คือ ดอกทานตะวันค่ะ ที่จะเกิดหลังปีใหม่นี้นะคะ เพราะเราได้ปลูกเมื่อ กลางเดือนพฤศจิกาค่ะ สวยงามมากนะคะ ที่ดินของเรานะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายค่ะ เราแบ่งเป็นแปลงละ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางวา และแปลงละ หนึ่ง สองร้อย ตารางวาค่ะ ทุกแปลงจะมีลำรางท้ายแปลงนะคะ ราคาของที่ดินของเรานะคะ ขายที่ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท ถึงตารางวาละ ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ นั่นคือพื้นที่ในโครงการของเราค่ะ เทศกาลต้อนรับปีใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าที่มาเยี่ยมชมที่วังกระโจมของเรานะคะ จะเห็นความเบ่งบานของต้นทานตะวันนะคะ สีเหลือง กำลังชูช่อเพื่อต้อนรับกับผู้มาเยือนค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะของเรานะคะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ค่ะ เงื่อนไขในการเข้ามาจับจองพื้นที่นะคะ วางดาวบวกทำสัญญานะคะ ห้าหมื่น บาทค่ะ ผ่อนกับโครงการค่ะ หรือผ่อนกับเจ้าของนะคะ ได้ถึง ห้า ปีค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ที่วังกระโจมของเราค่ะ คือ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลค่ะ เขื่อนขุนด่าน ยี่สิบห้า กิโล ที่ตั้งที่วังกระโจมของเรานะคะ ห่างจากอำเภอเมืองนครนายก ห้า กิโลเองค่ะ ซึ่งสามารถเดินทางเข้าตัวเมืองได้ง่ายค่ะ เที่ยวนครนายกวกมาดูที่นะคะ สวัสดีค่ะ